สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันครับ คลิปนี้ก็มีทั้งโทรศัพท์แล้วก็ iPad นะครับ มาให้ชมมาให้ดูนะครับผมสนใจเบอร์โทรศัพท์ลงให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Realme C5 นะครับ มือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ สภาพเครื่องสวย ใช้งานได้ปกติมีสายชาร์จให้นะครับผมตัวนี้นะครับนี่นะฮะตัวนี้ความจุ 128 นะครับแรม 6 นะครับได้อยู่ที่ 3,700 บาทนะครับตัวนี้มือหนึ่งอยู่ 7,000 กว่าบาทเลยนะ ตัวนี้สวยมากครับผมสภาพเครื่องสวย ส่วนตัวนี้ Realme 60X นะครับความจุ 128 นะครับแรม 6 เหมือนกันนะครับตัวนี้มือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 6,900 นะครับแต่ถ้าเอาก็ได้อยู่ที่ 3,500 นะครับ สวยๆเลยนะครับ มาในส่วนของ iPad กันหน่อยนะครับ ตัวนี้ได้ iPad Pro มาครับพี่น้อง เป็นตัว 2022 นะครับ เป็น iPad Pro M2 ใส่ซิมได้นะครับ ตัวนี้มือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 37,000 นะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากนะครับนี่เดิมๆนะครับตัวนี้นะครับ มีสายชาร์จให้นะครับ ตัวนี้สภาพสวยเดิมเลยนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้มือหนึ่งเปิดตัวอยู่ประมาณ 37,000นะครับ อันนี้เอาไปเลยครับ มือ2ใส่ซิมได้นะครับ สภาพสวยมีสายชาร์จให้ 21,500 บาทครับผม ใครที่หาอยู่นะครับ สวยๆเลยนะครับนี่นะครับ มาที่ตัวนี้นี่นะครับ ก็เป็นตระกูล Samsung นะครับ ตัวนี้เป็นแท็บ9นะครับ แท็บ S9 FE นะครับ ตัวนี้เปิดตัวมือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 14,500 บาทนะครับ สภาพเครื่องสวยนี่ครับผม ใหญ่เท่ากับ iPad เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Samsung นะครับนี่สวยงาม สวยเลยนะครับตัวนี้ เปิดตัวอยู่ประมาณ 14,900 นะครับ วันนี้เอาไปในราคา 6,500 บาทนะครับ สนใจตัวไหนก็โทรมานะครับ ID Line เบอร์โทรศัพท์แอดกันเข้ามาได้ ใครที่ชื่นชอบก็กริ้งกร้างกันเข้ามาแล้วกันครับผมคลิปนี้ขอบคุณด้วยแล้วกันครับ